สบายดีพี่น้องมาสุขุสุคนนะจ้ามันนี่กะ มาฮอดแกงกอกแล้วพี่น้อง ฝนตกเด้อพี่น้องเด้อคลองแบบว่าสิลองให้ฝนเซา โอ้ยผ่าดัง ผ่าดังสนั่นหวั่นไหวพี่น้อง
มาน้ำผ่านน้ำฝน
มาน้ำผ่าน้ำฝนมา
สบายดีพี่น้องสบายดี <laughs> มาฝนตกสุดทางเลย
อ้นว่าเดี๋ยวไปฮอดเฮือนเพิ่นแล้วสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเพิ่นนี่มาฮอดนี่ยังฝนบ่เซายังฝนตกอยู่ ซาลี่ก็มาเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
ว่าสิอัปเดตอ่าเส้นทางให้พี่น้องเบิ่งกับฝนตกบ่เซาจักเทื่อก็เลยบ่ได้ ถ่ายพี่น้องพอดีมาฮอดแล้วมาฮอดเฮือนนั่นที่เฮาอั่นสิมาหมู่บุญหั่นแหละพี่น้อง เออฟ้า เฮ็ดหยัง สบายดี เอฟ ซี แม่ มา มานำกันมี นั่งข้างนอกสามเนาะเจตินเป็นเจ็ดพี่น้องทวิตอันว่าไอ้จอยสิบ่ได้มาไอ้จอยก็มานำพี่น้อง
มานะ มาลง
มาฮอดเด้อจะอัปเดตในงานให้พี่น้องเบิ่งเด้อมาฮอดแล้วเด้อจ้าพี่น้องมาสุขุทุกคน ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ คือบรรยากาศนะพี่น้องเนาะบรรยากาศในงานฝนก็ตกลิน ฝนก็ตกไปปล่อยๆพี่น้องบ่ได้ปล่อยๆแหละถือว่าตกหนักเลยโห น้ำไหลหงเลยซอรี่กับเปาเต้กำลังย่างไปยังอ่นเกอฟ้าเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอ้นต้องเข้าไปฮอดในเฮือนหรือว่าในเต็นท์ซะก่อนพี่น้องฝนมันจึงบ่ห้ำเฮาเนาะเออฟ้าเนาะตอนนี้ <laughs> ฝนยังตกห้ำอยู่อ้นก็เลยอัปเดตก่อนพี่น้องมาฮอดเฮือนนั่นของหันพัวเจติมเด้อพี่น้องเด้อของเฮือนแม่ย่าเพิ่นนั่นล่ะ มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยฝนตก เมารถกับพ่อเมาอ้นนะพี่น้องเอ้ย ซอรี่ย่างไปแล้วกับเบาเต้พี่น้องอ่ะรอติดตามไปนำกันพี่น้องบรรยากาศทางในเด้อจ้าพี่น้อง นี่ <laughs> มาหอดบรรยากาศในงานเลยพี่น้องเจติมกับมาหอดแล้วพากันเปียกเพิ่นน่ะบ่เปียกพี่น้อง แต่อันซาลี่อันซาฟ้าหรือว่าไอ้จอยแล้วก็ไอ้ตูกับบ่าวเต้เฮาเอง สบายดีตลอดหนาวพี่น้องพากันหนาวเลย มาหอดในงานเลยพี่น้องเลย กะเปียกเนาะหนาวพี่น้อง กำลังสิ เพิ่นอันเอาน้ำมาแล้วก็ในโต๊ะก็มีน้ำมี น้ำข้าวปุ้นแล้วก็เหยื่อข้าวปุ้นแล้วก็ข้าว มันบ่แม่นข้าวปุ้นพี่น้องมันเป็นหมี่กะทิเด้อพี่น้องมันเป็นเส้นหมี่ เพิ่นเอามาบริการหรือว่าเสิร์ฟเฮา มาฮอดเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็คือเฮือนของอัน อ่า แม่ของไอ้น้อยเนาะก็คือแม่ย่าของเจติมนี่เองพี่น้อง อันนี้ก็ไอ้น้อยมาฮอดเพิ่นแล้วพี่น้องนี่ก็ไอ้น้อย ไอ้ตูนนี่ก็เป็นเสี่ยวกับไอ้น้อยเด้อพี่น้องเด้อจะได้มานำกันเด้อไอ้จอยกับแม่นเด้อพี่น้อง
จอยสิบ่อยากมา
<laughs> เด้อฟ้าพี่น้อง เสิร์ฟเป็นเสิร์ฟ
น้ำกระดอกกระเดีย
<laughs>
พอฮอดแล้วพี่น้องพากินอันหมี่กะทิเด้อพี่น้องเด้อ กะสิบ่เฮ็ดแหน่เดี๋ยว เปียกเลยพี่น้องนี่ก็เสื้อเปียก
อยู่เขาอากาศเย็น
ของบ่าวเต้ก็บ่อยากเห็นปานใดเนาะ หมี่กะทิ คนหลาย คนหลายพี่น้องก็เลยแบบ เว้าค่อยๆ คนมันหลายนะพี่น้อง อาย อายเพราะเฮาบ่ฮู้ เฮาบ่ลืม
คันมันซ้ำอีกบ่เลยนี่เนาะ น้องเฮานี่ยังขาย เฮาป้าเห็นหน้า แต่เฮาเป็น เงินมันเตมา โอ้ หลาย
เสียงพาดัง
แซ่บเนาะ
เสียงกะนอง ขอขอโทษขออภัยพี่น้อง
แซ่บแฮง ขออีกถ้วยสอง แซ่บ แซ่บแท้
เอาบ่เนี่ย
เอาละ บรรยากาศก็ได้เรื่องแบบว่าเย็นน่ะ แซ่บแซ่บ
หิวพี่น้อง เผื่อมาฮอด
น้ำตกอากาศเย็น
อ้ายน้อย แต่สวรรค์มา มาฮอดนี่หาจักกิโล
มาทางนี้ ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองกิโล ห้าสิบสองหลักพี่น้อง ป๊าด ห้าสิบสองหลักคือไกลอยู่เนาะ
โอ้ย ทางบ่ดี
แต่ถ้าแค่เข้าบ้านข่อยก็ยังหกสิบ ยังคือว่าใกล้ๆเนาะ ทางยากพี่น้องเอ้ย อ้นก็ถ่าย
แต่หลักสามมานี่มีแต่ สามสิบหลัก
ฝนตกสุดทาง
แต่หลักสามสิบห้าไปเด้
บ่ฮอด บ่ฮอด สักสอง
เพิ่นไปทางนี้มาทางนี้มานั่งอยู่ในหุ่นอยู่เลย
แขนแขน
มันสั่นฝนฝนมัน
ฝนก็ตก
เอฟ ซี พี่น้อง
ตกฝนตกแห้งนี่นะ
เอฟ ซี
มาทางนี้นะ
เบิ่งอ้นกับบ่าวเต้
เพชรเพชร หายหนาวมันใหญ่ๆแล้ว มากหนึ่ง
รถรถอะไร
แบบเนาะ
แบบบางงานเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นอันข้าวปุ้นพี่น้อง บางงานบางงานเพิ่นก็เฮ็ดเป็นอันนี้มันบ่แม่นข้าวปุ้นเด้อพี่น้องอ้นก็ขอโทษขออภัยที่ที่แรกอ้นว่าข้าวปุ้นมันบ่แม่นมีกะทิพี่น้อง มีกะทิเพิ่นสิใส่หมักเผ็ดทอดในนี้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่หมักเผ็ดทอด
ข้าวลำบาก
คำละหมากบ่
หายหนาว
ไอ้ไอ้น้อย
หนาว
มันช่วงฤดูฝนฝนสุดทาง
เดี๋ยวอ้นอัปอัปเดตในงานให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้อง
สุดสุดสุด
มากระดินไผ่
มีอันซอรี่ก็นั่งคนละแจพี่น้อง ซอรี่นั่งแจหนึ่งอ้นกับบ่าวเต้นั่งแจหนึ่งแล้วก็ฟ้าอยู่นำกันเด้อพี่น้องเด้ออ้นเถอะ
เกาลี่นี่ก็คำมากกันแน่บ่เห็นได้
ไปทางไหน
ให้พี่น้อง นี่คือบรรยากาศในงาน อาจอยซอรี่เอลฟ้า
มันไปทางไหนบ่ทางนี้
ลี่
แซ่บหลาย
ไม่ใช่บ่
เอลฟ้า
อืมจ้าสบายดีเจ้า มาเด้อมากินน้ำกัน
อาจอยแล้วก็มีไอ้น้อยนำเลยพี่น้องเด้อโคเจติม
เมา
อัปเดตบรรยากาศในงานกินซะก่อนพี่น้องตอนนี้หิวเด้อ เดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวอ้นจะอัปเดตในงานให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย นำหลายๆพี่น้อง
กินยังกินยัง ตาก็อยากรับ
นี่หมองนาวเพิ่นเนาะ
ตาก็อยากรับ
บ่ง่ายก็ได้
บ่
อืม
กิน
รสชาติบ่แซ่บนะ
อื้อเหี้ย
สองนอนเด้อน่ะ
ทะเลกินจนเอื้อมพี่น้องจนเอื้ออะนะ
เป็น หมอนะ มีเตียง สาม
อ่าครับ
ตากับน้องกิน
พวกเราไปเป็น
การเริ่มไหลมา การเริ่ม ทะเลบ่ คนก็เริ่มมาหลายเนาะตอนแรกเริ่มหลังมาพี่น้อง แซ่บแซ่บมีกะทิ ในคลิปนี้อ้นก็ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ะพี่น้อง ขอขอขอโทษด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่าคนมันหลายเด้อพี่น้องเด้อ